สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้คือคลิปสามราศีดวงปังแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากช่องสุริยะโหรา อาจารย์ได้จัดอันดับ สามราศีที่ดวงดีและดวงปังที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากการโคจรของดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีมังกร ราศีกุม และราศีพิจิกครับ จากการคำนวณของดวงดาวโดยการใช้ดาวหลักใหญ่ๆสามดวงครับ คือดาวพระราหู ดาวพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์ รวมไปถึงดาวประจำตัวของแต่ละราศีครับ สรุปได้คือ สามราศีนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านจะมีความโชคดีครับ ชีวิตของท่านจะพลิกฟื้น และดวงชะตาของท่านจะดีจากเดิม เรียกได้ว่าเป็นปีทองของสามราศีนี้ โดยอาจารย์จะขอเริ่มจัดอันดับ ตั้งแต่อันดับที่สามก่อนนะครับ อันดับที่สามอาจารย์ขอยกให้กับชาวราศีพิจิกนะครับ ที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในปีฉลู ท่านจะมีความโชคดี เป็นราศีที่ดวงเฮงดวงปัง ติดอันดับสามเลยนะครับ คนราศีพิจิกคือคนธาตุน้ำ เป็นคนที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาเวลาเกิดตกอยู่ในราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ค่อนข้างดีจากองค์ประกอบของดาวใหญ่ โดยเฉพาะการเล็งของดาวพระราหูครับ ที่เล็งกับชาวราศีพิจิก ในมุมนี้จะได้เป็นคู่สมพลอย่างดี ส่งผลดีต่อการค้า การงาน และธุรกิจของชาวราศีพิจิกครับ โดยเฉพาะการติดต่อกับชาวต่างชาติและธุรกิจออนไลน์ รวมไปถึงคนที่มีหน้าที่การงานที่รับราชการด้วยนะครับ นอกจากดาวพระราหูแล้ว ดาวเสาร์ยังย้ายออกจากภพกดุมภะไปแล้วครับ เรียกได้ว่าการเงินของชาวราศีพิจิกท่านจะดีขึ้น หลังจากที่ทับการเงินของท่านมาเป็นระยะเวลานาน ดาวเสาร์จะกลับไปให้คุณประโยชน์ต่อท่านครับ เมื่อดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่และตกอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่ในภพสหัชชะ เรียกได้ว่าอาจจะมีโชคใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียว และที่สำคัญกว่านั้นครับ ดาวพฤหัสบดีของท่านในช่วงเดือนเมษายน จะมีการโคจรเข้าไปสู่ในภพที่สี่ เรียกว่าได้องค์เกณฑ์และเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยครับ ในมุมนี้จะส่งผลความโชคดีมากๆต่อชาวราศีพิจิกในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียว ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านในปีนี้มีการโคจรไม่เป็นปกตินะครับ แต่บอกได้เลยครับ มันส่งผลดีต่อชาวราศีพิจิก เพราะว่าใน สิบสอง เดือนของทั้งปี ดาวอังคารจะเสียอยู่แค่ สอง เดือนเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าอาจจะมีสะดุดบ้าง ในปีนี้ครับ การงานจะค่อนข้างดี การเงินของท่านจะมีเข้ามาอย่างสะพัดได้ใช้จ่ายจับสอย บางท่านมีโอกาสถึงขั้นปลดหนี้ได้นะครับ และที่สำคัญครับ ดาวใหญ่ทั้งสองดวง เช่นดาวพฤหัสบดี และดาวพระราหูครับ ส่งผลทำมุมเกี่ยวกับด้านความรัก ดังนั้นคนราศีพิจิกจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างมากนะครับ สำหรับคนโสดแล้วอาจารย์มองว่าค่อนข้างดีครับ แต่ถ้าคนมีคู่แล้วควรที่จะต้องระมัดระวังด้วย เพราะราหูเล็งท่านและทับอยู่ในภพปัตตนิอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรักได้ครับ ราศีพิจิกอาจารย์ยกให้เป็นหนึ่งในสามราศีที่จะโชคดีติดอันดับสามเลยนะครับ ด้วยองค์ประกอบดาวใหญ่หลายดวง และดาวประจำตัวของท่าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดีแน่นอนครับ อันดับสองครับ อาจารย์ขอยกให้ชาวราศีกุมนะ อาจจะผิดแปลกจากหลายๆท่านหลายๆสำนักไปหน่อยครับ แต่อาจารย์บอกได้เลยว่าราศีกุมท่านอาจจะมีปัญหาในช่วงต้นปีครับ นั่นก็คือในเดือนมกราถึงเดือนมีนาคม แต่หลังจากนั้นครับ มันจะเหมือนฟ้าหลังฝน ชีวิตของท่านจะพลิกผันและดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ บางท่านอาจจะถูกหวยรางวัลใหญ่ บางท่านอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ครับ เรียกได้ว่ามีโชคใหญ่ มีเงินทับตัวท่าน ท่านจะหมดเคราะห์ด้วยครับ สาเหตุที่อาจารย์เลือกราศีกุมนะครับ ก็คือดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ในภพวินาศของชาวราศีกุม เรียกได้ว่าหมดเคราะห์หมดโศกแล้วครับ เพราะพระเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรและตกอยู่ในภพวินาศครับ ความไม่ดีหรือความโชคร้ายต่างๆของคนราศีกุมจะหมดไปครับ และอีกประการหนึ่งครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับตัวชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปครับ และมีระยะสั้นๆครับที่จะถอยกลับมาในภพวินาศ ดังนั้น ชาวราศีกุม ดาวพฤหัสบดีคือดาวการเงินของท่านครับ จะทับตัวท่านในรอบ สิบสอง ปี ด้วยองค์ประกอบดาวครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระราหูถึงจะมีตำแหน่งเป็นนิจครับ แต่เมื่อดาวเสาร์มาอยู่ในภพวินาศ จากดาวเสาร์ไปหาดาวพระราหูจะได้ตำแหน่งตีโกณพอดีครับ และดาวพฤหัสบดีจะทับลัคนาของท่าน ดังนั้นมีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เลยครับ และความโชคดีของชาวราศีกุม จะมาในช่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไป เพราะหลังจากนั้นครับความโชคดีจะโชคดียาวๆเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรเรียกได้ว่าทับลัคนาและไปทับการเงินอีกครั้งหนึ่ง ความโชคดีเกี่ยวกับด้านการเงินค่อนข้างโดดเด่นมากครับชาวราศีกุม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคนราศีกุมจะโดดเด่นเกี่ยวกับด้านโชคลาภและเกี่ยวกับด้านการเงินค่อนข้างมากครับการงานก็ไม่เรียกว่าน้อยหน้ากันเลยครับแต่อาจจะมีเกี่ยวกับด้านความรักครับ ที่อาจจะต้องรอไปอีกสักนิดนะเพราะดาวยังไม่ค่อยดีสักเท่าใด นี่เป็นเหตุผลครับที่อาจารย์เลือกคนราศีกุมให้ติดอันดับสอง ราศีดวงเฮงดวงปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาถึงอันดับหนึ่งครับอาจารย์ขอยกให้ชาวราศีมังกรนะครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานานสามปีที่ผ่านมานี้ชาวราศีมังกรค่อนข้างตกต่ำครับไม่ว่าจะเป็นมังกรเล็กหรือมังกรใหญ่นะครับไม่ว่าจะฐานะใดปัญหาเจอแน่นอนครับแต่เมื่อเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ขอให้ชาวราศีมังกรเป็นเบอร์หนึ่งใน สิบสอง ราศีนะครับ ด้วยเหตุผลหลายอย่างเกี่ยวกับด้านดวงดาว อันดับแรกเลยครับดาวประจำตัวของคนราศีมังกรนั่นคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ชาวมังกรธาตุดินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ เรียกได้ว่าดีสุดๆครับในรอบ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ปีที่ดาวเสาร์จะโคจรมาทับลัคนาของชาวราศีมังกร เป็นราศีเดียวครับที่ดาวเสาร์ทับลัคนาแล้วเกิดความโชคดีเกิดความโชคใหญ่เพราะดาวเสาร์คือดาวประจำตัวของท่านดาวเสาร์กลับมาเรือนเกิดดังนั้นท่านจะได้ความโชคดีเกี่ยวกับด้านการงานด้านการเงิน เกิดความมั่นคงหลายๆด้านครับ ด้านความรักท่านจะเป็นจุดสนใจต่อเพศตรงข้าม ในปีนี้มีโชคใหญ่แต่ดาวเสาร์จะทับท่านถึงสามปีครึ่งนะครับดังนั้นความมั่นคงมีแน่นอน โดยปกติอยู่แล้วคนราศีมังกรก็เป็นคนที่ป่วยค่อนข้างยากอยู่แล้วครับ ยิ่งดาวประจำตัวมาแข็งขนาดนี้อาจารย์บอกได้เลยครับเกี่ยวกับเรื่องภัยยันอันตรายหรืออาการเจ็บป่วยอุบัติเหตุ แทบจะไม่มีเลยทีเดียว ราหูก็ตกอยู่ในภพที่ค่อนข้างดีครับเรียกว่าตกอยู่ในภพปุตตะมองถึงการลงทุนและผลประโยชน์ที่จะได้รับในปีนี้ อีกดาวดวงหนึ่งครับดาวพฤหัสบดีจะทับลัคนาของคนราศีมังกร เรียกได้ว่าดาวดวงนี้เมื่อทับลัคนาแล้วจะส่งผลดีแน่นอนครับและยังไม่พอครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังจะไปทับการเงินของคนราศีมังกรด้วย จากองค์ประกอบดาวใหญ่ทั้งสามดวงครับอาจารย์จึงขอยกให้กับชาวราศีมังกรเป็นราศีดวงเฮงดวงปังอันดับหนึ่งของสิบสองราศีครับ ด้วยความโชคดีจะเกิดกับคนราศีมังกรหลายๆด้านครับ และความโชคดีจะมาพร้อมกับความมั่นคง ต่อชาวราศีมังกรด้วย เรียกได้ว่าหลายปีอาจจะสูญเสียอะไรไปค่อนข้างมากครับ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนราศีมังกรจะปลดหนี้ได้ และจะได้สิ่งนั้นกลับมาแน่นอนครับ อาจารย์ขออวยพรให้ทั้งสามราศีดวงเฮงดวงปัง ราศีมังกร ราศีกุม ราศีพิจิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริง ต่อทุกท่านนะครับ รวยรวยปังปัง สวัสดีครับ